ฝนตกไปไหนไม่ได้ บอยจะไปถ่ายกินข้างนอกก็ไปไม่ได้อีกฝนตกหนักเลยเดี๋ยวคืนนี้ก็ออกไปหากินอีก ปกติก็ ออกทุกคืนแต่ไม่ใช่ผมนะเป็นเมียผมถอดหัวออกไป
คนไม่กระสือ
เอาแล้วแหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาปอกเงาะนะครับผม
ไม่ใช่ทุเรียน
ทุเรียนที่ไหนก็เนี่ยเงาะเนี่ยเงาะเนี่ย
อะไรจะมาวางทำไมเนี่ย
โอ้โหหนามเยอะจังเลยเฮ้ย มีทุเรียนพันธุ์ไหนมั่งไม่ต้องมีหนามเนี่ย
ระวังยางติดมือนะ
ฮะ
ระวังยางติดมือ
ยางติดมือทุเรียนไม่ใช่ของเขาก็มียาง
ขนุน
เอาเหรอ
ไม่เป็นเลย
อ๋อ
ไม่เป็นงานเป็นการเลยคนนี้
โอเคเอาลองชิมดูซิอร่อยไหม
พี่หนูกินกระดาษเลยนะแล้วหนูก็กัดเข้าไปแล้ว
นี่ เกิดมาไม่เคยปอกทุเรียนเลยนะเคยจะกินมาแบบพร้อมอันนี้เลย
แล้วฉันจะได้กินไหมเนี่ย
ทำไงอ่ะ นี
เฮ้ยใช่เหร่อ
ก็ตัดอันนี้ออกก่อน
ไม่หนูเคยเห็นเขากรีดก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ก็บอกว่าไม่เคย
พี่ก็อุ้ยแม่หกร่วงพี่ก็ดูใน
โอ๊ะ
YouTube มั่งนี้
ดูแล้วดูทุกวันอ่ะ
เหรอดูอันอื่น
ดูอันอื่น จะได้กินไหมเนี่ย
เป็นไหมเนี่ยพีท
เฮ้ย นี่ มันแตกแล้วเธอไหนเอาปากไว้ดิเอาปากนี้ดิ
คนเล่นเหรอ กดอัดยังไม่ใช่ว่า <laughs> ตอบมาแล้วลืมกดอัดนะ ได้เปล่า
เฮ้ย นี่หอมมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ จะอ้วกอะไรเนี่ย
กิน
หนูกินแบบสุดยอดเลย
ไม่ใช่กินปากเธอ
หนูแบ่งปันแล้ว
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ว่าอยู่ กินทุเรียน
โอ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย ถ่ายคลิปค่ะ อุ้ยแม่หกถ่ายคลิปปอกทุเรียนค่ะ นี่ไง
เนี่ยหนูเห็นเป็นเงาะอะลูก
ได้อยู่แล้ว พาน้องไปเล่นหน้าบ้านไปเดี๋ยวน้องเสร็จแล้วเรียกน้องถ่ายงานอยู่
มาขอลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
500 บาท
เฮ้ย
ไป
เอาสองไม่ต้องมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันแพ้มันแพ้มันแพ้
โอ
โอ้โห้ สุดยอด
อันนี้เนื้อที่พี่ตามหาปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าเราอย่างนั้นเลยเหรอว่าจะจีบอีกครั้งหนึ่งเหรอ
ไหน
ไม่ใช่หมายถึงว่า
น่ากินมากเลยเนี่ย
อันเนี้ย เฮ้ยเอาเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
อ๋อแล้วก็ไม่ห้ามแล้วนี่มันเปลือก
เอา
โอ้ เล่นมุกอะไรก็ไม่ห้ามมาเลย
เฮ้ยขนมปังไปรอหน้าบ้านไป ขอจับที เฮ้ยเนี่ยแหละที่พี่ตามหาเลย คลีนนิ่งคลีนนี่เดี๋ยวหนูไปหาของมา
เออ
อันนี้พอไหม
พอโอ้โห มันเดียเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอทำอย่างนี้เหรอ
เอาอย่างนี้สิครับ
ไม่ใช่พี่ต้องแกะออกมาเป็นพูแล้วพี่ก็ต้องมาปอกใส่จานไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้บอกว่าครั้งแรกเนาะ
โอ้เละเดี๋ยวขอน้ำมัน
แหมที่เรื่องอื่นน่ะเก่งจังด่าผัวก็เก่งใช้งานผัวก็เก่ง
ยาวน
ทีนี้บอกว่าทำยังไงทำยังไงบอกปลาขึ้นมาทีเดียว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ฉีกเอาเลยแบบไม่ต้องผ่าเลยอ้วน
เอา แน่นอน
อุ้ยอย่างแย่งดิ
มันเสาร์แล้วเนี่ย
เสาอะไร
สุกโอ้
อ๋อ มันเละเกินพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย มุกอะไรเนี่ย
มุกไหนก็ไม่หาเลย เมียตามไม่ทันมุก
เออเดี๋ยวหนูต้องไปบำรุงสมองก่อนนะนี่ฉีกได้เลย
ได้
ฉีกแบบนี้เลย
ถูก
แบบไม่ต้องแงะเลยเพราะมันอันนี้มันสั่ง
มันสุกมันสุกแล้ว
เขาบอกว่าขอเละๆชอบแบบครีมมี่ครีมมี่โอ้
อือหือ
ครีมมี่ก็มา แต่มันเละมาก
ทุกคน
เอาหมดแล้ว
ก็ ลูกก็หน่อยเดียวเนี่ย
ไม่ใช่ ผ่าของลูกแล้วนะแบบไม่ขาดใจ
โอ้โหอีกอันนึงเอาไว้เผาความจริงเราจะเผานะผมจะเผาทุเรียนแต่ว่า ฝนตก
แต่ว่า
เผาไม่ได้
คุณแม่เผ็ดม่วง โอ้เละเกินปอกยังไงให้เละขนาดนี้ดี
โอ้โหยอด เดี๋ยวเอาไปให้พ่อตาเนี่ย
แต่หนูชอบกินนะเนี่ย
<laughs> ดีไหม
พ่ อมาเบิ่งเด้อ
น้องรักพ่อไปเลยเอาเปลือกมาให้กิน
เนี่ยหนูชอบกินอันนี้ขาวๆอ่ะเคยชอบกินมาก
นี่ไงขาวๆกินไหม
เออมันไม่มีกลิ่น
เนี่ยตัวกินอันนั้นแหละพี่กินอันนี้เองพี่ก็กินเหลือง
พี่ลองชิมดูดิอร่อยไหม เผื่อพี่ชอบมันหนูไง
เดี๋ยวหน้าหล่อก็หายหรอก
ใครเขาหล่อ
นี่ไง
ใครเขาบอก
อร่อยมากทุกคน ผมชอบกินแบบเนี้ยคือมันเละๆมันจะเละนิดนึงผมไม่ชอบแบบแข็งๆแบบกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยไม่ชอบ
แต่หนูชอบอันนี้ขาวๆอ่ะอร่อยดี
เลยกินนั่นแหละผมบอกกินเคยกินอันนั้นแหละไม่ใช่กินนี่เอง